กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่หนึ่งธันวาหกสี่นะครับ N A N นะครับ N A N นะครับ เต็งโต๊ดสิบเก้าชุดนะครับ เจาะเน้นเบิ้ลนะครับ N A N นะครับให้มานะครับ เจาะนะครับ ห้า สาม หนึ่ง ห้า แปด หนึ่ง สาม แปด หนึ่ง เน้นนะครับ หก สาม หนึ่ง เจ็ด สาม หนึ่ง แปด สาม ห้า แปด สาม หก แปด สาม เจ็ด เก้า สาม หนึ่ง เก้า สาม แปด สี่ สาม หนึ่ง แปด สาม สี่ นะครับ เบิ้ลนะครับท่านผู้ชม ห้า สาม สาม หก สาม สาม เจ็ด สาม สาม สี่ สาม สาม แปด สาม สาม เก้า สาม สาม หนึ่ง สาม สาม วิ่งนะครับ เด่นสามวิ่งสามลูดสามนะครับ สายวิ่งสายลูดนะครับสามนะครับสองตัวนะครับสาม สาม สาม หนึ่ง สาม แปด สาม ห้า ห้า หนึ่ง สาม เก้านะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ N A N นะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่หนึ่งธันวาหกสี่นะครับแอดสุดขอบฟ้านะครับแอดสุดขอบฟ้านะครับสามตัวให้มานะครับท่านผู้ชมไปกันยาวๆเลยนะครับ ห้า สี่ หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่ หก หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง สี่ หก หนึ่ง สี่ เก้า สองตัวนะครับ สี่ เก้า สี่ ห้า สี่ หก เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่งนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับแอดสุดขอบฟ้านะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับหลายสำนักหลายอาจารย์นะครับที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับกันนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับหนึ่งธันวาคมหกสี่นี้นะครับเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับผิดถูกไปว่ากันนะครับท่านผู้ชม ไปตามมาต่อเลยนะครับหลายสำนักหลายอาจารย์นะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับขอบคุณครับขอบคุณ งวดวันที่หนึ่ง ธันวาหกสี่นะครับล่างนะครับ ให้มาหกชุดนะครับ สี่ สี่ เก้า สี่ แปด สี่ สอง ห้า เจ็ด สอง หก แปด สี่ สี่ เก้า สี่ แปด เก้า สอง ห้า เจ็ด สอง หก แปดนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับล่างนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับหลายสำนักหลายอาจารย์นะครับที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับขอบคุณครับขอบคุณ สุดท้ายและท้ายสุดนะครับโชคดีมีโชคนะครับร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยทุกทุกท่านเฮงเฮงมันมันทุกทุกคนสวัสดีครับ